มาถึงแล้วนะครับงาน Motor Expo ครั้งที่ 41 นะครับปลายปี 2024 ปีนี้ Carry Boy นะครับเอาใจสาย camper เป็นอย่างมาก ๆ เลยนะ ออกมาด้วยกันถึง 1 2 3 4 5 6 ตัว มีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกเลย ตัวแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Motorhome ของเรานะครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าเดิมคือ 2,380,000 บาทนะครับผม มีหน้า Toyota Champ นะครับ มี Toyota Revo แล้วก็ตัว Mitsubishi นะครับ สนใจไปดูในงานได้ รอบนี้เห็นว่ามีการอัปเกรดภายในใหม่ด้วยนะครับ ตัวต่อมานะฮะ อันนี้คือตัว Slide In Slide In ตัวนี้จะเป็นลักษณะของตู้นะครับ ตู้ลอยนะฮะ สามารถนำไปวางไว้บนรถได้นะครับ คล้ายๆกับมอเตอร์โฮมแต่ว่าตัวรถกระบะเนี่ยสามารถแยกออกจากกันได้ เริ่มต้นเพียง 595,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่รวมระบบไฟ ต่อมาก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจออกมาเป็นถึง 2 รูปแบบนะครับ นั่นคือ Slide On Slide On เป็นยังไง สมมุติว่าท่านมีรถกระบะใช่ไหมเพียงแต่ว่ารถกระบะของท่านเองเนี่ยเราก็จะถอดลูกกระบะออกนะฮะแล้วก็ทำลักษณะของ tray นะครับ คือเป็นกระบะพื้นเรียบ แล้วก็นำตัวนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือสไตล์ของรถบ้านนะครับ จะเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวหรือว่าติดตัวรถกระบะนะครับ ไปวางตำแหน่งต่างๆได้ ตัวของมอเตอร์โฮมนะฮะจะอยู่ที่ 880,000 บาทเท่านั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ กระจกขนาดใหญ่มาก จะเหมาะกับพวก ลักษณะของกลุ่มลูกค้าที่เป็นอีเวนต์นะฮะหรือว่ามีการติดต่อประชาสัมพันธ์นะ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ ขับไปจอดปุ๊บขึ้นไปคุยกันในรถนะฮะแอร์ฉ่ำๆกระจกบานใหญ่ๆ เห็นบรรยากาศนะฮะเกิดเป็นออฟฟิศนะครับ จะอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้น อีกตัวหนึ่งเป็นตัวไฮโซเลยคันนี้ท่านใดที่หลงไหลเกี่ยวกับการเดินทางรถบ้านสไตล์ยุโรปนะ ตัวนี้มาแล้ว นั่นก็คือตัวมอเตอร์โฮมหน้าเบนซ์นั่นเองเป็นไซส์ขนาด L ตัวนี้ภายใน OR กว้างขวางนะครับ เป็นงานระดับค่อนข้างจะพรีเมียมขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะครับผมมีชุดครัวข้างในด้วย มีเบาะหมุนได้นะ มีเตียง 2 ชั้นอย่างนี้ ตัวนี้น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการความเป็นพรีเมียม ต้องการความต่าง ต้องการเป็นเอกลักษณ์ ตัวนี้จัดไปได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,095,000 บาทนะครับ ตัวสุดท้ายที่จะไม่พูดไม่ได้นะ คือตัว Poptop มา Poptop Poptop คืออะไร คือตัวรถเนี่ยแล้วก็มีเต็นท์ไปวางอยู่ข้างบน แต่ไม่ได้ไปวางบนหลังคานะ พอต้องการจะนอนนะครับ เต็นท์ตัวนี้สามารถยกด้วยไฮดรอลิกตัว Poptop เนี่ยมันก็สามารถยกขึ้นมาเป็นที่นอนอีกชั้นหนึ่งได้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 207,000 บาทเท่านั้นนะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันเป็นเรื่องของประดับยนต์นะครับ ตัวนี้จะไปจอดอยู่ที่บูธมิตซูบิชินะครับ นั่นก็คือไซเบอริดนะครับหน้ามิตซูบิชินะตัวนี้สวย นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่มีที่เก็บของกันน้ำกันฝนนะครับ ตัวนี้แนะนำไปชมได้นะครับที่งานนะ นอกจาก product ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะ เรายังมีเรื่องของรถ kiosk รถทำเงิน เรื่องของตู้ขนส่ง Eco Box เรื่องของรถพยาบาล เรื่องของประดับยนต์ accessory มากมายนะครับ เรื่องของหลังคาไฟเบอร์กลาสนะครับ เกี่ยวกับประดับยนต์รถกระบะนะ ต้องแคลิบอยเท่านั้น และท่านใดนะครับ อยากจะไปชมก่อนก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.carryboy.com นะครับ จะมีข้อมูลมากมายเลยนะฮะเกี่ยวกับการแคมปิ้งหรือว่าท่านจะไปดู YouTube หรือว่าจะไปดู TikTok บ้านเหลืองบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำนะครับ ตรงนี้เข้าไปหาข้อมูลได้เลย แล้วถ้าเกิดสนใจไปดูตัวจริงกันในงาน ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ ถึงวันที่ 10 ธันวา เราจะจัดอยู่ที่ Challenger 3 นะครับ โซนของ R05 เราจะอยู่ด้านท้ายสุดของฮอนะครับ ซึ่งตรงนั้นจะเป็นที่ของเราหมดเลยนะครับผมไปชมได้ตัวจริงนะ หรือนัดทางเซลล์ของ Grand Carryboy ได้นะครับ ที่เบอร์ 02 752 8585 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะก็คือ 02 360 7555 ทางแคลิบอยยินดีให้บริการครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ กดหัวใจติดตามไว้ รับรองว่าข้อมูลทั้งหลายท่านจะไม่พลาดแน่นอน วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันในงานครับ สวัสดีครับ
Carryboy, the name of quality and design.